สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกเนาะ มื้อนี้ก็มาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อ่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันนะคะก็ได้ไพ่ แปดเหรียญกับไพ่ The Lover เนาะ ก็หมายความว่านะคะการดำเนินชีวิตของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนมกราคมนี่ก็ อ่า การดำเนินชีวิตมั่นคงนะคะ มีการพึ่งพาตนเองส่วนมาก มากกว่าพึ่งพาคนอื่นนะคะ มีความประสบผลสำเร็จก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเนาะ คนที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวัง หักซ้อนเนาะคนที่โสด ก็มีคนเข้ามาให้เลือกมากมายเนาะค่ะ ต่อไปในด้านการงานเนาะค่ะ การงานนี่ก็ ก็สิได้ไพ่แฮงแมนกับอัศวินถ้วยเนาะ กับหัวกับหาง <coughs> อ่า ในด้านการงานเนาะค่ะก็ได้แฮงแมนกับอัศวินถ้วยก็หมายความว่าธุรกิจมั่นคงนะคะการงานก้าวหน้านะคะ งด ช่วงนี้ก็ให้งดการลงทุน งดการลงทุนเพิ่มสักระยะหนึ่งนะคะ อ่า คอยเบิ่งเหตุการณ์นะคะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะคะมันเศรษฐกิจดีหรือบ่ดีนะคะ อ่าก็ ห้ามลงทุนเพิ่มนะคะที่ลงไปแล้วก็ รอเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์เนาะค่ะ ต่อไปในด้านการเงิน <coughs> ด้านการเงินนี่ก็สิได้ไพ่ ตึกพังกับไพ่ The World นะคะ ก็ให้ระวังนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นี่ก็ให้ระวังสิเสียเงิน เกี่ยวกับ อุบัติเหตุเนาะ แล้วก็ หรืออาจสิมีเรื่องทะเลาะกันเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่บ่ลงโตนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะมีไพ่ The The World มานะคะ ไพ่นางฟ้าอวยพรเนาะ ก็สิหมายความว่า ในขณะเดียวกันนะคะ มีเคราะห์แล้วก็สิมีโชคนะคะมีโชคลาภนะคะ มีเงินสะพัดมือนะคะ อ่าบางทีก็สิมีโชคนะคะ ผู้ใดที่เดินทางก็สิมีโชคในการเดินทางนะคะ ต่อไปในด้านความฮักเนาะ ความฮักเพิ่น มาเบิ่งด้านความฮักเพิ่นซะก่อนนะคะ ความฮักของเพิ่นนี่ก็ อ่าได้ไพ่นะคะ เจ็ดถ้วยกับไพ่ คิงถ้วยนะคะก็หมายความว่า เพิ่นเป็นคนช่วงนี้เพิ่นเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคน เขามาให้ความสนใจ มากมากหน้าหลายตานะคะ อ่ามีแต่ว่าก็ดีอยู่ตรงที่ว่ามีไพ่คิงถ้วยขึ้นมาก็หมายถึงว่าเพิ่นสิพบรักกับคนต่างวัยหรืออีกอย่างหนึ่งก็ สิพบรักกับคนที่ อ่า มีตำหนิอย่างเช่นนะคะพ่อหม้ายหรือว่าแม่หม้ายนะคะ ต่อไป สรุปนะคะไพ่สรุป ไพ่สรุปก็คือ <coughs> แต่ไพ่เปลี่ยนแปลงกับสีใหม่เนาะค่ะ The Tem The Temperance กับสีใหม่เนาะ ก็หมายความว่าสิมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง บ่ว่าสิเป็นการ โยกย้ายบ้านหรือที่หน้าที่การงานนะคะ แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะเฮ็ดให้ชะตาชีวิตดีขึ้นนะคะ การงานมั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าโชคสิเข้าข้างเฮาก็ ก็สร้างนะคะแม่หมอก็ขอเตือนว่าขอให้ ดำเนินชีวิตแบบมีสตินะคะ บ่หลงในลาภยศสรรเสริญมากเกินไปเนาะ ควบคุมสติอารมณ์เพราะว่า ช่วงนี้เงินก็เข้า อ่า ความรักก็หลายเนาะก็ พยายาม อ่า มีสติในการดำเนินชีวิต ปัญหา มันก็จั่งสิบ่เกิดนะคะมันอาจสิเฮ็ดให้เรา ยุ่งยากถ้าเรา มีการดำเนินที่มีการดำเนินชีวิตที่ขาดสติเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจ คอยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ